พุทธศาสนาจะตั้งยั่งยืนมาได้นี่ก็ เพราะคนที่รู้คำสอนของพระพุทธเจ้า มีเมตตาธรรมกรุณาธรรมอยู่ในใจอย่างที่ว่ามานั่นแหละ ก็ถึงได้ ทำบุญบริจาคทาน บำรุงพระภิกษุสามเณรด้วยปัจจัยทั้งสี่มีอาหารบิณฑบาตเป็นต้น นี่ถ้าหากว่า ชาวบ้านนะไม่มีคุณธรรม เมตตาธรรมกรุณาธรรมอยู่ในใจอย่างว่าเนี่ย ก็ก็จะไม่มีแก่ใจอะทนุบำรุงวัดวาศาสนาได้เลย เดี๋ยวก็จะโทษพระภิกษุสามเณร ว่าไม่ทำการทำงานอะไรให้เกิดประโยชน์ เพียงแต่อาศัยแต่ผู้อื่นเป็นอยู่ มันน่าพูดจริงๆนะตรงนี้นะ เพราะถ้าดูผิวเผินแล้วพระสงฆ์นี่ ไม่เห็นทำอะไรช่วยประชาชน ประเทศชาติบ้านเมืองอะไร ตื่นเช้ามาก็เพียงแต่ว่าได้บาตรแล้วก็เข้าบ้านไป ใครเขาใส่ให้ยังมาก็มาฉันกัน ฉันกันแล้วก็อยู่กันไปอย่างนั้นเนี่ย ไม่เห็นทำอะไรไม่เห็นได้อะไร ถ้าดูผิวเผินแล้ว มันเป็นอย่างนั้นมันก็น่าเป็นอย่างนั้นนะ แต่ถ้าพิจารณาด้วยวิจารณญาณนะ ให้ลึกซึ้งลงไปแล้ว มันจะมองเห็นประโยชน์อย่างมากมายมหาศาล ประโยชน์ที่เราจะได้จากพระสงฆ์คืออะไร แต่หมายหมายเอาพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีนะ ก็เมื่อคนเห็นพระสงฆ์ท่านปฏิบัติดีเป็นผู้มักน้อยสันโดษชอบสงัด ไม่เบียดเบียนใครอย่างนี้นะ ก็มองเห็นว่าท่านอยู่เย็นเป็นสุขสบายดี มักน้อยสันโดษก็หมายความว่า เป็นผู้ปรารถนาให้กิเลสตัณหาความชั่วร้ายในใจนี่ให้มันน้อยเบาบางออกไป จนกว่ามันจะหมดสิ้นพาเพียรพยายาม ละความชั่วนั้นออกไป แม้ว่าใครจะมา พานทะเลาะเบาะแว้งท่านก็ไม่เล่นด้วย ไม่ตอบโต้ด้วย นั่นแหละ เมื่อเมื่อชาวบ้านผู้มีบุญวาสนามีปัญญามองเห็นพระสงฆ์อย่างนั้นแล้วก็ ซาบซึ้งในใจสิวันนี้โอ้ ความอดทนอดกลั้นความไม่เบียดเบียน พระท่านเป็นผู้นำมา ท่านก็อยู่เย็นเป็นสุขสบายดี ความสันโดษท่านมียังไงท่านก็บริโภคใช้สอยอย่างนั้น ท่านไม่ ไปประจบประแจงไม่ไป แย่งชิงเอาของของใครมาใช้สอยมาบริโภคเลย สุดแล้วแต่บุญกรรมมันบันดาลให้ผลอย่างไร ท่านก็บริโภคใช้สอยไปอย่างนั้น นี่เรียกว่าพระสงฆ์ท่านถือสันโดษยินดีตามมีตามได้ ทีนี้ถ้าชาวบ้านทำตามอย่าง เอาเราหามาได้เท่าไหร่ก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้น เชื่อบุญเชื่อวาสนาของตัวเอง ตัวเองหาจนสุดกำลังแล้วมันได้มาเท่านี้ก็แสดงว่า บุญวาสนาของตนที่ทำมาแต่ก่อนนั้นมันมีเท่านี้ มันมาหนุนส่งเรา เพราะคนเราเนี่ยมีกรรมเป็นของตนอย่างที่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั้นทรงพระดำรัสไว้นั่นแหละ คนเรามีกรรมเป็นของตน ควรทำดีไว้ ดีกว่าทำชั่วมันว่า ความดีนั้นมันจะตามสนองให้มีความสุขความเจริญต่อไป ถ้าหากว่าผู้คิดได้อย่างนี้แล้วนะ ก็ตั้งใจทำความดีเข้าไป ความชั่วก็ละเว้นออกไปอย่างนี้ การทำความดีก็อย่างว่านั่นแหละ อาศัยความไม่โลภยินดีตามมีตามได้ตนหาได้มาอย่างไรก็บริโภคใช้สอยไปเท่านั้น มันก็ไม่ได้เบียดเบียดเบียนผู้อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนทีนี้ ตนเองก็ไม่เดือดร้อน เพราะเหตุว่าไม่ได้เบียดเบียนใคร แม้ว่าจะได้สมบัติเข้าของเงินทองมาไม่มากเหมือนอย่างคนบางคนที่เขามีมากกว่า ก็ไม่เดือดร้อน เพราะว่าภายในจิตใจเราน่ะ มันไม่ทะเยอทะยานเกินขอบเขตเกินบุญวาสนาของตนไป ตนมีบุญวาสนาเพียงเท่านี้ ตนก็ย่อมยอมรับ บุญวาสนาของตนเท่านี้ คนอื่นเขามีมากกว่าตนเราก็แสดงความพลอยยินดีไปด้วยที่ท่านเรียกว่ามีมุทิตาจิต นึกว่าเขามีบุญมากกว่าเราครับ แต่ชาติก่อนเขาได้ทำความดีมามาก เพราะฉะนั้นมาชาตินี้ความดีก็มาสนองให้เขา เจริญรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญขึ้นมา ไอ้เราแต่ก่อนโมเมาประมาท ไม่ฝึกตนไม่ทำความดีให้มากไว้ มักจะไปทำความชั่วมากกว่าความดี ผลมันจึงมาปรากฏในปัจจุบันนี้ ความเสื่อมนี่มีมากกว่าความเจริญทีนี้ การทำความดีเข้าไป ผลมันจะได้ดีมันจะเจริญรุ่งเรืองไอ้ความชั่วที่ตัวทำไว้มาตัดรอนลงเสีย ทำให้ อะไรอะไรก็เสื่อมลงไป ลาภยศสรรเสริญอะไรก็เสื่อมลง คันเมื่อตั้งอกตั้งใจทำความดีเข้าไป เอ้าความชั่วมันก็มาสกัดกั้นไว้อีก อยู่อย่างนี้คนบางคนนะเจริญรุ่งเรืองไปไม่ได้เลย อ่า ก็แต่ชาติก่อนนั้นเป็นอะไรอ่ะ อ้าวแต่ชาติก่อนนั้น มันก็อาศัยกิเลสตัวนี่นะคือตัวอิจฉาสิ เห็นคนอื่นเขาได้ดีไปขัดขวาง เห็นคนอื่นเขาได้ดีกว่าตนน่ะไม่พอใจ ไปขัดขวางเขา ให้เขาเจริญไปไม่ได้ อย่างนี้นะ นี่กรรมนั้นมันก็ตามมาเลยตามมาสนองเอาแต่คนไม่รู้ตัวหรอกเรื่องมันนะ ไปโทษแต่ผู้อื่นนั่นแหละ เห็นคนเข้ามาเบียดเบียนตนก็ไปโทษเขาเอา ไปผูก ใจเก็บไว้คิดแก้แค้นเข้าไป เวรต่อเวรมันก็เลยตามผูกพันกันไปไม่รู้จบรู้สิ้น ถ้าผู้ใดรู้ตัวว่าเออ ไอ้เรื่องเช่นนี้มันน่าจะเป็นแต่กรรมเวรของเราที่ทำมาแต่ก่อนนะ เรามันต้องได้ไปอิจฉาตัดรอนความดีของคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นกรรมนะมันยังตามมาสนองเอาอย่างนี้นะ ท่านผู้ใดระลึกได้อย่างนี้แล้วก็เอาอดทนแบบนี้นะใคร จะมาอิจฉาเบียดเบียนอะไรก็ไม่ผูกโกรธผูกพยาบาทไม่คิดแก้แค้น เอาละขอให้ กรรมเวรนั้นมันให้ผลในปัจจุบันนี้ไม่ให้หมดไป ชาติหน้าขออย่าให้มีอีกต่อไป ขอให้เลิกแล้วแก่กันไป เมื่อถูกเบียดเบียนทีไรแล้วก็อธิษฐานใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆไป พอกรรมเวรนั้นมันให้ผลหมดแล้วมันก็หมดไป เมื่อกรรมเวรนั้นหมดไปกรรมดีที่ทำมาแต่ก่อนเมื่อให้ผลก็เจริญรุ่งเรืองไป ถ้าหากว่ากรรมดีที่ตนทำมามันมีอยู่นะ ถ้าตนไม่ได้ทำมาก็อย่างว่ามันก็ ทุกข์จนหนโลกมันก็ชีวิตก็เสื่อมไปจนตลอด หมดอายุสังขารไปนู่นนะ มันเป็นอย่างนี้ ไอ้อย่างนี้นะคนไม่ค่อยคิดกันหรอกเรื่องมันนะ เพราะนั้นจึง คิดค้นเอามาพูดสู่กันฟังนะ มักจะข้ามกายไปเลย บางคนนะถึงแม้นับถือพุทธศาสนาอยู่ ว่าตนเป็นผู้ปฏิบัติ วัดวาศาสนาอยู่อย่างนี้นะ ถ้าผูกว่ากรรมมันเก่านะมันตามมาสนอง ไม่รู้ตัวเลย นึกไม่ได้เลยไปโทษแต่ผู้อื่นนะว่ามาเบียดเบียนตนฝ่ายเดียว อย่างนี้นะแล้วก็คิดแก้แค้นเขาไปอย่างนี้ มันก็เป็นเวรผูกพันกันไปอย่างนั้นเนี่ย นั่นไม่ถือว่าเป็นผู้รู้ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าผู้รู้ธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าจริงก็อย่างว่านี่แหละ พระพุทธเจ้ายังได้ตรัสภาษิตด้วยว่า อะโกเทนะชิเนโกทัง พึ่งเอาชนะความโกรธด้วยไม่โกรธตอบ อสาทุงสาธุนาชิเน พึ่งเอาชนะความไม่ดีด้วยการทำดีตอบ พึ่งเอาชนะคนตนีด้วยการให้มันว่า นี่มติทางพระพุทธศาสนานะพระพุทธเจ้านั้นทรงแสดงไว้อย่างนี้ แต่คนส่วนมากปฏิบัติตามไม่ได้ เรื่องมันนะ ใครโกรธมาแล้วก็โกรธตอบทันที เช่นนี้มันก็เป็นเวรกันไม่รู้จักจบสิ เป็นอย่างนั้น ใครทำไม่ดีต่อตนมานี่ตนก็ทำไม่ดีตอบ ใครตนี ไม่ยอมให้อะไรแก่ตนเลยเมื่อเขามาขออะไรตนตนก็ไม่ให้เหมือนกัน ตั้งแต่เราไปขอเขาเขายังไม่ให้ มันนี่มาขอเราเราเราก็จะไปให้มันทำไมอ่ะ มันนี่มันก็เลย เลยเป็นมิตรเป็นญาติกันต่อไปไม่ได้แล้วคนสองคนนั่นนะ หันหลังให้กันเลยนี่ ทีนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพึ่งเอาชนะคนตนีด้วยการให้ เอาเราไปติดต่อเขาเขาไม่เอื้อเฟื้อกับเราก็ไม่เป็นไร เมื่อเขามาติดต่อกับเราขอร้องเราช่วยเหลือเราช่วยเหลือไป ตามมีตามได้ อย่างนี้ ต่อไปเขาก็เห็นคุณของเราบ่นี่ นั่นแหละ เขาเห็นคุณของเรา เมื่อเราไปเอื้อเฟื้อไปติดต่อเขาภายหลังเขาก็อาจให้เราได้ ในที่สุดก็เลยเป็นมิตรเป็นสหายเป็นญาติกันสืบต่อไป เลยชักชวนกันทำความดีร่วมกันไปได้ นี่พระพุทธเจ้านั้นพระองค์รู้แจ้งจริงๆเรื่องหมู่นี้นะจึงได้ทรงแสดงเป็นพุทธภาษิตไว้ เมื่อใครทำไม่ดีต่อเรา อย่างนี้ ไอ้เราอย่าไปทำไม่ดีตอบเขาแบบนี้ เราทำดีตอบเขาเสมอ เช่นอย่างว่าเราขอร้องให้เขาทำอย่างนี้ช่วยเหลือบ้างนะเขาไม่ทำ เขาบอกปัดไปเลยนี่ก็ช่าง ขั้นต่อไปถ้าเขามีธุระอะไรขอร้องเราไปช่วยเอาเราช่วย อย่างนี้แหละ เราช่วยเราไม่ถือโกรธไม่ถือเกลียด เพราะว่าเราจะแก้กรรมแก้เวรอันหมู่นั้นเรื่องมันนะ เมื่อเราทำอย่างนี้ไปมันก็ญาติดีกันอย่างที่ว่านั่นแหละมันก็ญาติดีกันไปได้ ก็เลยช่วยช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปได้ ไม่มีเวรต่อกันและกันเลย ทั้งนี้และทั้งนั้นนะมันเกิดจากดวงจิตที่มีคุณธรรมอันสูงส่งอยู่ในใจ คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะนะ อย่าไปลืม ไอ้อย่างที่ว่า เขาทำกับเราแล้วเราไม่โกรธเขาเราให้อภัยเขาไป นั่นแสดงว่าจิตใจของคนนั้นเป็นอุเบกขา มันจึงเป็นอย่างนั้นได้ แต่ถ้าไม่มีอุเบกขาอยู่ในใจแล้วแน่นอนมันก็ตอบโต้กันแหละ เรื่องกรรมเรื่องเวรหนอ ถ้าเราตอบโต้ไปมันก็เป็นกรรมเป็นเวรผูกพันกันไป ไม่มีความสุขความสงบได้อาอย่าเลย อย่าไปผูกเวรกันเลยนะวางใจเป็นอุเบกขาลงไปนั่น พรหมวิหารสี่ให้พากันใส่ใจไว้ให้มากๆมันเป็นคุณธรรมอันสูงส่งระงับกิเลสเหล่านี้ให้เบาบางออกไปจากจิตใจได้ แต่ระงับให้ขาดเด็ดไม่ได้หรอก มันจะขาดเด็ดถอนรากกันได้จริงๆก็อาศัยปัญญาแบบนี้นะ อาศัยสมาธิอาศัยปัญญา นั่นแหละมันการละกิเลสเนี่ยต้องละเป็นขั้นๆไปอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเราจะไปละปุ๊บปั๊บทีเดียวให้หมดรากถอนโคนไปเลย มันไม่ได้มันไม่ได้มันยังต้นไม่ใหญ่อย่างนี้นะ เราจะไป ตัดปุ๊บปั๊บให้มันขาดไปเลยมันไม่ได้ ต้อง ตัดต้องถอนไป ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออย่างแข็งแรง ไม้ใหญ่ๆนะมันถึงตัดลงได้ อันนี้ก็เป็นเช่นนั้นแหละ บรรดากิเลสทั้งหลายอย่างหยาบก็มีอย่างกลางก็มีอย่างละเอียดก็มี นี่ อย่างหยาบนั่น พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนให้ ละด้วย ทานด้วยศีลด้วยภาวนาเหมือนกันแหละ เหมือนกัน อย่างกลางนั่น ทรงสอนให้ระงับด้วยการภาวนา อย่างเดียว นี่ ก็อย่างหยาบเนี่ยให้ทานเป็นการบรรเทาเสียซึ่งความโลภความตนี รักษาศีลให้บริสุทธิ์เป็นการบรรเทาเสียได้ซึ่งความโกรธความพยาบาท อย่างนี้ ไอ้ความหลงนั่นน่ะ ระงับได้ด้วยภาวนา การภาวนา นี่ มันก็มีอยู่สองขั้นตอนมานี่ การทำใจให้สงบเป็นหนึ่งลงไปด้วยการเพ่งกรรมฐานอันใดหนึ่งเป็นอารมณ์ เช่นบริกรรมพุทโธ ให้อยู่ภายในจิตใจไม่ส่งออกนอก อันนี้ถ้าผู้ใดทำพุทโธนี่อยู่ในใจให้อยู่ภายในได้ มีหวังใจสงบลงแน่นอน แต่ถ้าหากว่าผู้ใดมีจิตฟุ้งซ่านเลื่อนลอย มันชอบคิดมากอย่างนี้ ก็ไปเพ่งลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์อย่างนี้นะ ไม่คิดอะไรอ่ะมีสติควบคุมจิตให้กำหนดรู้อยู่แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้น นานไปจิตมันคิดไปทางอื่นไม่ได้เพราะสติควบคุมอยู่อย่างนี้ มันก็สงบลงได้แบบนี้ มันเป็นอย่างนั้น เมื่อจิตสงบลงแล้วในขั้นต่อไปก็เจริญปัญญา เพ่งพิจารณา ธาตุสี่ขันธ์ห้าให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่างที่แนะนำสั่งสอนมา หลายครั้งหลายหนที่ล่วงมาแล้วนั่น มันก็ไม่ทราบว่าจะไปสอนอะไรอ่ะ เพราะการเจริญปัญญานี่ก็หมายเจริญไตรลักษณ์ นั่นเองนะ ต้องพิจารณาความไม่เที่ยงแห่งสังขาร ความเป็นทุกข์ทนยากลำบากแห่งธาตุสี่ขันธ์ห้าอันนี้ พิจารณาความเป็นอนัตตาไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใดของธาตุสี่ขันธ์ห้าอันนี้ ให้มันรู้มันเห็นแจ่มแจ้งด้วยปัญญาขึ้นมาจริงๆนี่ ถ้ามันเห็นด้วยปัญญาจริงๆนะอย่างเนี้ย มันจะละอัตตานุทิฏฐิความเห็นว่ามีตัวมีตนมีเรามีเขา อยู่ภายในธาตุสี่ขันธ์ห้าอันนี้ได้เลย นี่มันเป็นอย่างนั้นเรื่อง ของการเจริญปัญญา ก็คือเจริญไตรลักษณ์